ถ้าหากคุณนะครับกำลังหา ไอ ดี ดองเพชรนะครับแนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับซึ่งร้านนี้ครับก็มีหลากหลายเกมเลยนะทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ปรีเบฟโซดากบอลเลเจนด์ดากบอลโดคังนะครับ Black Clover Solo Leveling เจ็ดบาปก็มีด้วยเหมือนกันนะครับราคาก็มีหลายราคานะทั้งมีอาทั้งสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเลือกกันได้ครับร้านของ Zombie Rush นะครับซึ่งลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชานะครับแบบเป็นทางการแล้วก็อีเวนต์นะครับกลางเดือนครับได้มาเลยครับซึ่งกาชาของวันนี้น่าเปิดโคตรโคตรคือแบบถ้าหากใครที่เปกาชาต้นเดือนไปหมดแล้วเจอกาชากลางเดือนเนี่ยไปอาจจะร้องไห้เลยก็ได้ครับแม่งน่าเปิดเกินกาชาใหม่ครับกาชาของ Treasure Map นะครับบวกกับฉลอง ซึ่งตัวใหม่ครับของรอบนี้ครับก็จะมาสามตัวนะคือจะเป็นน้องงูนะครับ S Snake นะครับซึ่งเป็นหกดาวของฉลองนะผมได้แปล skill ไปในคลิปเมื่อวานแล้วเนาะสามารถไปดูกันได้นะครับซึ่งน้องงูเนี่ยเก่งแน่ๆในโหมดของ พี วี พี เนี่ย น้องงูนะครับเป็นตัวละครของฉลองนะซึ่งคำว่าฉลองก็คือจะไม่สามารถออกได้จากกาชาทั่วไปกาชาอีเวนต์หรือตั๋วฟรีไม่มีออกต้องเปิดจากกาชาฉลองเท่านั้นนะครับถึงสามารถหาได้นะ และห้าดาวใหม่นะครับอย่างเป็นไอ้เจ้า S Hawk แล้วก็ S Shark นะครับห้าดาวใหม่สองตัวหกดาวใหม่หนึ่งตัวนะ ซึ่งกาชานะครับก็จะมาในวันที่แปด อ่า สิบโมงเช้านี้จบวันที่สิบสองเมษายนนะครับสิบโมงเช้าเลยนะ rate ออกอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวใหม่นะครับอย่างน้องงูครับนี่เลยครับผมได้แปะ skill ไปแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นภาพของในเกมนะ น้องงูนะครับเป็นตัวละครของสีแดง Super อี เอ็กซ์ แล้วก็ Lust นะครับ โดยรวมนะผมคิดว่าน้องงูเนี่ยเป็นลูกเรือดูดีมากเลยนะคือมีทั้งการติดของหินมีการล้างของเกราะสีฟ้าถึงเจ็ด turn ด้วยกันมีการ buff ของเพิ่มค่า chain แบกกดได้ถึงสาม turn แถม buff นี้จะไม่สามารถถูกล้างออกไปได้ด้วยแล้วก็มีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วนะครับถึง สามจุดห้า เท่า สาม turn เช่นเดียวกันแล้วก็จะไม่เจอกับการล้างออกไปได้ด้วยเนาะซึ่ง skill เนี่ยดูดีมาก และจุดเด่นที่สำคัญก็คือผมคิดว่าคือในโหมดของ พี วี พี น้องงูนะครับเป็นสายของ Debuffer สาย debuff ที่ดูโคตรโหดมากๆน้องงูนะครับเป็นทีมของปืนและก็หมัดคิดว่าทีมปืนเนี่ย ดูเก่งขึ้นเลยนะ คือ debuff ของน้องงูก็คือ สามารถลดโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยเวลเจ็ด คือพอเริ่มเกมมาปุ๊บโจมตีศัตรูทั้งหมดเนี่ยทุกตัวนะครับหายไปเลยเวลเจ็ด แล้วก็สามารถลดความเร็วไม้ตายช้าขึ้นได้ด้วยคือศัตรูที่เจอกับน้องงูเนี่ย คุณต้องพึงคิดไว้เลยว่าเมื่อคุณเจอน้องงูอ่ะ attack คุณหายโจมตีคุณเบาความเร็วคุณช้าขึ้นแน่นอนไม้ตายคุณนั้นก็จะช้าขึ้นแน่นอนนะครับเป็น debuff ที่โคตรโหดมากซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ ลดโจมตีลดความเร็วไม้ตายช้าขึ้นตรงนี้เป็นผลที่อยู่ตลอดไป ตลอดไปนะครับจนกว่าน้องงูจะตาย ถ้าหากน้องงูอ่ะยังยืนอยู่นะครับผลนี้ก็จะส่งผลตลอดไปนะครับค่อนข้างจะเป็น debuff ที่โหดมากๆส่วน skill ไม้ตายนะครับก็จะมีการอา ลดทำให้ไม้ตายช้าขึ้นได้สามตัวแล้วก็มีการติดมึนหัวด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้หนึ่งตัวนะครับก็เป็นสาย debuff แบบ debuff debuff ที่ดูน่าเล่นและก็ดูน่ากลัวในตัวเองนะครับ อ่าเพราะงั้นถ้าหากคุณเล่นทีมแล้วคุณไปเจอน้องงูเนี่ยก็ระวังดีๆนะน้องงูอ่ะ damage ไม่แรงหรอก แต่น้องงูเนี่ยมันสามารถใส่ debuff ทำให้ทีมเราอ่ะอ่อนลงได้เยอะมากๆนะครับดูน่ากลัวดูเก่งดีนะ ส่วนห้าดาวใหม่นะครับอย่างเป็น S Shark นะครับ skill ก็คือ อ่าไม้ตายของแถวบนไวขึ้นสอง turn ไม้ตายของตัวเองไวขึ้นหนึ่ง turn นะครับล้างของเกราะสีรุ้งหก turn buff โบนัสโจมตีให้กับแถวบนแปดสิบเท่าให้ห้า turn buff โจมตีให้กับสีแดงเขียวฟ้า สองจุดเจ็ดห้า เท่าสอง turn ซึ่ง buff นี้จะไม่ถูกล้างออกได้ด้วยนะครับ ดูดีฮะล้างหก turn buff ได้ดูดีด้วยนะ S Shark นะครับ support ให้กับพวกเวก้าพังลุจิคาคุซูซี่เซโทมารุเอสแบร์เอสพวก เอส นะ อ่า skill ก็คือจะออกมาเมื่อ อ่ากดใช้งานของไม้ตายออกมาทำการ buff โบนัสโจมตีให้กับแถวบนนะครับสามสิบเท่าสาม turn นะโอเคดูดีนะครับเป็นห้าดาวใหม่ แล้วก็ S Hawk นะครับ skill คือ ทำการตัดเลือดหนึ่งตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ล้างของเกราะผ่าครึ่งหก turn ลดโจมตีหก turn ว้าว สองอย่างหก turn เนี่ยแล้วก็จะมีการ buff ของโจมตีสีแรงขึ้นให้ดาบหมัด สองจุดห้า เท่าสอง turn buff นี้จะไม่สามารถถูกล้างออกไปได้ด้วยนะ support ก็คือให้กับพวกรุจิคาคุเซโทมารุสตูซี่พวกเวกาพังและพวก S ต่างๆนะครับ skill คือ อ่าจะออกมาเมื่อเจอบอสนะครับจะมีการลดเลือดทีมตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีการ เปลี่ยนแก้วตัวที่ sup เป็นแก้วตรงสีได้ แล้วก็ล้างของลดโจมตีได้หนึ่ง turn นะครับ support ดูดีนะครับ เพราะไอ้พวกที่ว่า support การตัดเลือดตัวเองเนี่ย มันทำให้เราแก้ buff มึนหัวได้นะ S Hawk นะครับ ดูดีเหมือนกันนะ ส่วนกาชานะครับจะมีตู้ฟรีมาให้หนึ่งครั้งนะครับหนึ่ง multi นะ กาชานี้มีสามตู้ ตู้หนึ่งมาวันที่แปด ตู้สอง เก้า ตู้สามสิบนะครับ จบพร้อมกันคือ สิบสอง เมษายน สิบโมงเช้านะครับ กาชานี้ก็เปิดครั้งแรก ห้าสิบ เพชรเหรอ ไม่ราคาถูกเลยเหรอ ห้าสิบ เพชรราคาเต็มเลยครับ <laughs> แม่งเอ้ย ไม่ถูกเลย เอ่อกาชาครั้งที่สี่ สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด นะครับ ใบแดงหนึ่งใบครั้งที่แปด สิบสอง ยี่สิบ ได้ใบแดงที่อยู่ใน Limited Pool ครั้งที่สิบ rate ออกของใบแดงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งที่ สามสิบ ได้เป็นตัวละครฉลองแน่นอนหนึ่งตัวในตู้หนึ่งนะครับ ส่วนตู้สอง ตู้สาม ตู้สอง ตู้สาม นั้นเปิดครบ สามสิบ ครั้งนะครับ ได้เป็นน้องงูเอสเน็กใหม่หนึ่งตัวนะ ส่วนหลังตู้ เต็มตัว ดู นี่ครับ แม่งโคตร <laughs> ต้องพูดคำว่าแม่งโคตร คือแบบ อะไรวะเนี่ย มันดูดีเกิน ตู้หนึ่งครับ ตู้หนึ่งคือแบบว่าถ้าคุณต้องการจะเล่น พี วี พี ทีมแดงอ่ะ คุณเปิดตู้หนึ่งเลย คือไอ้ตู้ของอ่าไอ้เจ้าลูฟี่ ลูฟี่คาคุเนี่ย มันแยกกัน ในหมวดของ พี พี ถ้าหากคุณต้องการจะเล่นทีมแดงนะ คุณต้องเปิดตู้สอง คุณต้องเปิดตู้สาม คุณต้องเปิดสองตู้ แต่ไอกาชาของน้องงูเนี่ย คุณเปิดตู้หนึ่งตู้เดียวอ่ะ คุณได้ตัวละครของทีมแดงแบบ ครบเลยอ่ะ คือมีโคบี้ มีลูฟี่ มีหนวดดำ คือมันครบ ไม่รู้จะครบยังไงแล้วครับ นี่เป็น โอ้โห กาชาที่ไม่ดูดีมากๆเลยนะ กับคนที่กำลังต้องการทำทีมของ พี พี สีแดงนะครับ แล้วก็มีเป็นโอเด้งกลุ่ม มีเป็นบิ๊กมัมอาคาตาคุริด้วยนะครับ น้องงูใหม่นะ คือนี่คือ หก ดาวของฉลองนะ แล้วก็มี หก ดาวของ Treasure Map ครับ โอ้แม่เจ้า นี่ก็โคตรดี คือมีแฟรงกี้ มีอุซบ และก็มีเทพนะครับ อย่างนาวมีคู่คาริน่า แล้วก็มีเป็นมิสเตอร์ทูนะครับ ที่ได้ใช้งานอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็เป็นไอ้เจ้าจินเบที่ล้าง buff ได้โคตรดีเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นโคล่าจังนะครับของ Treasure Map นะ คือโดยรวมของตู้หนึ่งเนี่ย โอ้โห แม่งดูดีแบบ ดีทั้ง หก ดาวของฉลอง และดีทั้ง หก ดาวของ Treasure Map นะครับ โคตรดีเลย ส่วนเอ่อตู้ที่สองนะครับ ตู้สองก็จะมีเป็นน้องงูมีเป็นโรเจอร์กลุ่มใหม่นะครับเป็นคอสกิลเป็นแชงฉลองเป็น เอส กลุ่มนะครับโซโลฉลองแล้วก็สามสาวนะ หกดาวของ Treasure Map ก็จะมีเป็นโคบี้เป็นลูฟี่โลอาบน้ำมีเป็นนามิน้องต่ายน้องต่ายคู่วันด้าซันจิบลูสูนะครับนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะถ้าหาต้องการหาเป็นโรเจอร์เป็นคอสกิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วหกดาวของ Treasure Map ก็พวกอาลูฟี่โลอาบน้ำอาโคบี้น้องต่ายคู่วันด้าน้องต่ายคู่นามิซันจิเออมันก็ดีหมดเลยดีกว่า <laughs> โดยรวมก็ถือเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานอยู่ บ่อยด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนตู้สาม โอ้โหตู้สามนะครับก็จะมีเป็นน้องงูมีเป็นไคโดคิงมีเป็นโรเจอร์นะครับสีเขียวโอเด้งกับเมียซาโบลูฟี่เด็กแล้วก็คีมอนกลุ่มนะครับก็ไปหกดาวฉลองนะหกดาวของ Treasure Map ก็จะมีเป็นคาคุรุจินะครับเวก้าพังพี่ไม้นะครับบอนนี่แล้วก็คิคุอิโชนะ เอ้ยหกดาวธรรมดาหกดาวธรรมดาของตู้สามนะครับมีเป็นนี่ด้วย น้องอุตะของวันฮาโลวีนโอ้โห <laughs> ส่วนตู้สองมีอะไรไหม ตู้สองอ่าตู้สองหกดาวธรรมดา ไม่มีอะไรดูว้าวนะครับแต่ตู้สามอ่ะมีเป็น อ่าอุตะฮาโลวีนด้วยนะ โอ้โหค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะคือตู้เนี้ยมันน่าเปิดกว่าตู้ของลูฟี่ อ่ารุจิโซโลคาคุแน่นอนเนื่องจากหลังตู้มันดูดีกว่า มันมีของ Treasure Map ด้วยนะครับเพราะงั้นมันดูน่าเปิดกว่าตู้นี้แน่นอนตู้นี้โอเคตัวละครหน้าตู้มันอาจจะดูวงดูว้าวแต่ความที่ว่าโดยรวมของหน้าตู้และก็หลังตู้เนี่ยคิดว่าตู้ของน้องงูเนี่ยน่าเปิดกว่าเยอะมากๆและแถมตู้หนึ่งของน้องงูเนี่ยโอ้โห ดูดีแบบดูดีดูดีทั้งหกดาวของฉลองทั้งหกดาวของ Treasure Map คือแม่งดูดีมาก เป็นการจัดตู้ที่แบบว่าโอ้โหน่าล่อซื้อดีมากๆนะครับเพราะงั้นแนะนำเลย ถ้าหากคุณต้องการจะเปิดกาชาช่วงเนี้ยกาชาน้องงูดีกว่าดีกว่าลูฟี่รุจิโซโลคาคุนะครับกาชานี้เปิดคุ้มมากกว่านะส่วนเปิดกาชาตู้ไหนดีล่ะก็คุณขาตัวไหนก็เปิดตู้นั้นแต่มือใหม่นะแนะนำตู้หนึ่งดีสุดเพราะตู้หนึ่งเนี่ยมันดูครบถ้วนดีมากทั้งหกดาวของฉลองทั้งหกดาวของ Treasure Map เนี่ยมันดูครบถ้วนดีมากมือใหม่ก็ตู้หนึ่งดีกว่าแต่ แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเล่นอาวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไปเปิดกาชามือใหม่ที่มีนิกะคุ้มกว่านะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าถ้าหากคุณยังลังเลใจว่าจะเปิดดีไหมหรือจะหาตัวละครเก่งๆเนี่ยเปิดคุ้มไหมแนะนำว่า รอก่อน รอไปเลยทีเดียวเดือนของพฤษภาคมฉลองใหญ่ครบรอบสิบเอ็ดปีอันนั้นแหละก็จะมีกาชาลิมิตง limited ใหญ่ๆมาเนาะก็อดทนได้อยากหาตัวเก่งจริงๆก็รอไปก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดนะถ้าหากคุณแบบว่าอดทนไม่ได้เปิดกาชานี้ก็ได้กาชานี้ดูดีมากๆดูดีสุดแล้วณช่วงเวลาตอนนี้นะครับกาชาของน้องงูนะ Treasure Map บวกกับฉลองนะ แม่งน่าลองสักทีจังเลย <laughs> อ่าแล้วก็มีอ่า Treasure Map Treasure Map ของเดือนนี้ครับก็จะมาในวันที่สิบสองบ่ายสี่โมงจบในวันที่ สิบหก สามทุ่มนะครับเป็น Treasure Map ซึ่งมีการแจกของอัปเกรดไอ้เจ้า S Bear ภาพดูน่ารักจังเลยอะตัวเนี้ย น่ารักมากเลยนะน้องหมีเนี่ย skill ไม้ตายสามารถล้างของเกราะฟ้าเกราะลุ้งเกราะผ่าครึ่งหนึ่ง turn ล้างลดโจมตีสอง turn ซึ่ง ตัวเนี้ยสามารถใช้งานของไม้ตายได้สามครั้ง เพราะงั้นล้างเกราะเนี่ยกลายเป็นว่าเกราะฟ้ารุ้งผ่าครึ่งอ่ะรวมกันสาม turn ลดโจมตีอ่ะรวมกันหก turn นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่าเชเอ้ย buff โจมตีสีแรงขึ้นแล้วก็ buff ลดค่า chain เพิ่มความแรงให้ ศูนย์จุดสองห้า เท่า แล้วก็จะมีการ buff ของเพิ่มค่า chain ให้ อ่าเอ้ย อ่าใช่สองเท่าหนึ่ง turn เพิ่มความแรงได้สองครั้งนะประมาณนี้ครับก็เป็นตัวละครที่ น่าจะเพิ่มหน่อยอ่ะไอ้ตรงล้างเกราะถ้าหากล้างเกราะกลายเป็นสอง turn นะแม่งจะโคตรดีเลยแม่งล้างเกราะเท่าเดิมเลยคือหนึ่ง turn <laughs> รู้สึกผิดหวังนิดหนึ่งนะ S แบกครับ อ่าในเดือนนี้มีอะไรที่แตกต่างไหมเอ่ยเดือนนี้ อืมเดือนนี้อ่าดูด่านซิยากไหมเอ่ย ด่านของ Treasure Map เดือนนี้ครับก็อวยฮะ โอ้โห โอ้โห นึกว่าจะอวยแค่น้องงูดูมันอวยมันอวยโซโลคาคุลูฟี่รุจิอวยน้องงูคือมันอวยตัวละครฉลองสามตัวเลยกูจะบ้า อวยสามตัวเลย โอ้โห ยากแน่ๆ นี่แกะอวยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมจะมาแปล skill ให้นะครับ แล้วก็จะมาไลฟ์จัดทีมโชว์นะครับ โอ้โห มึงอวยได้น่าเกลียดมาก อวยสามหกดาวฉลองใหม่ แล้วก็ตัวละครนะครับที่เพิ่มแต้มสูงสุดก็จะเป็นน้องงูนะ เพิ่มแต้ม สองจุดห้า เท่า เพิ่ม drop สองชิ้นนะครับ การ์ดเพิ่มหนึ่งช่องนะครับ การ์ดของอาพังงาเรือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น อาร์ เอช Shark นะครับ เพิ่มของ drop สองชิ้น เพิ่มแต้ม สอง เท่านะครับ แล้วก็จะมีการการ์ดปืนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ S Hawk นะครับ เพิ่มแต้มไป สอง เท่า เพิ่มของ drop สองชิ้นนะครับ การ์ดของแผนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เป็น S Bear นะครับ ร่าง หก ดาวธรรมดานะ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ เพิ่มของการ์ดแมวบวก ห้า นะครับ อ่า เป็น S Shark นะครับ ห้า ดาวบวกเดือนก่อนนะครับ เพิ่ม อ่า การ์ดของแผนที่บวก หนึ่ง นะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่านะ นอกนั้นคือแค่เพิ่มแต้มแต่ไม่เพิ่มของ เอ่อ แต่ไม่เพิ่มของการ์ดนะครับ เป็นลูฟี่ รุจิ โซโลคาคุ เอสแบร์ ห้า ดาวบวก เพิ่มแต้มไป หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ เพิ่มแต้มไป หนึ่งจุดสามห้า เท่าก็จะมีเป็น อาจินเบ ซูซี่ ห้า ดาว มีเป็นโรบิน อาชอปเปอร์ หก ดาวของ ของอะไรวะ เฮใช่แบบเดือนก่อนใช่ไหม เออใช่ แล้วก็เป็น อาวีโบนะครับ หก ดาวของเทเชอร์ ไอ้ หก ดาวของ พี พี อุซบ เวกาพัง ซันจิ นามิ หก ดาวธรรมดา แฟรงกี้ โซคิง หก ห้า ดาว อาเวกาพัง ห้า ดาวบวกตัวฟรี คุซัน หก ดาวบวกนะครับ แล้วก็เป็นเวกาพัง ห้า ดาวธรรมดา อาคา ห้า ดาวบวก แล้วก็เป็นพวก หก ดาวของ Treasure Map ทั้งหมดนะครับ นอกนั้นก็เพิ่มแต้มไป หนึ่งจุดสอง เท่า ก็มีเป็นพวก Limited อ่า Limited ยังมีการเพิ่มแต้มอยู่ คือจะเป็นนิกะแดง เป็นซาโบม่วง แล้วก็ S หนวดขาวยังเพิ่มแต้มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ เดือนนี้น่าจะยากแน่ๆ จากที่ดูเมื่อกี้นี้คือมันอวยกันไปสามตัว ยากแน่ๆ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ของสงครามนะครับ อีเวนต์นี้ก็คือจะมีการเก็บแต้มจาก Treasure Map คิซึนะ พี พี อะไรอย่างเงี้ย ตลอดทั้งเดือนมีนานะครับ ซึ่งให้คุณทุกคนน่ะกดเข้ามาดูทีมนะ ว่าคุณอยู่ทีมไหน เขาสุ่มทีมให้คุณนะครับ มันจะมี ห้า ทีม ทีมลูฟี่ ทีมโซโล ทีมซันจิ ทีมนามิ ทีมโรบิน แบ่งออกเป็น ห้า ทีม ซึ่ง ห้า ทีมนี้เขาจะสุ่มให้คุณ กดเข้าไปครับ มันจะเข้ามาหน้าเว็บไซต์นะ ซึ่งอ่าอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ทีมซันจินะครับ เขาสุ่มให้ผมอยู่ทีมของซันจินะ ก็ในความการแข่งขันเนี่ยอ่าเป็น พี วี พี เป็น Treasure Map เป็นเจ้าคริสนาแคลนเนาะก็จะเป็นอาแต้มรวมของทีม แล้วก็เป็นอันดับของตัวเราเองด้วยนะ ก็กดเข้ามาดูกันเนาะมีทีม ห้า ทีม แล้วแต่ดวงว่าคุณอยู่ทีมไหน ถึงคุณจะเป็นเพื่อนกัน ถึงคุณจะเป็นอยู่คนกิลด์เดียวกัน แต่ทีมเนี่ย เกมสุ่มให้คุณนะ ผมอยู่ทีมซันจิ ใครอยู่ทีมอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้ดูถูกว่าใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู <laughs> ข่าวสารประมาณนี้ครับ Treasure Map กาชาใหม่ที่โคตรน่าเปิดเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามแม่ผมนะครับนี่เกิดมาสวัสดีครับ